ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ อ่ะให้แม่ดูว่าใครมาวันนี้ ไปเบิ่งไก่ๆแม่แม่ ไปมา
ลุงพลมา
ไปดูเบิ่งไก่ๆนะ โอ้ยไผ่มามานี่เนี่ย
ไม่ต้อง ไม่ต้องทะลุไปนั่นก็เห็นนะ ไม่ต้องทะลุไปนั่นก็เห็นว่าเป็นลุงพลนะสิวะ
วันนี้มาเองนะวันนี้
สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ นี่
นะก็มาถึงแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ นะ
เออ
ตอนนี้ก็
เนี่ย
ค่ะ
เราไม่ใส่พานให้แม่ใส่พานลุง
อ่ะ
พานที่ไม่ได้ใส่ถุงให้แม่นะ
ค่ะ เดี๋ยวเรา แม่พอดีเอาอันนี้มาด้วยแม่
โทรศัพท์คือคือสวย
แม่เอานี่มาไหม แม่มีตะกงตะกร้าไหม
ตาทำอะไร
หนูเอาพานมา เออนี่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  พอดีไม่ได้ใส่ถุงมา
เออ ภาพมันชนอ่ะถ่ายทอดไม่ดี ควรถ่ายทอดหรือมั้งครับ
แม่แม่ผ่า
เราเก็บ ไปสีเลยเลย
ผ่าผ่าทุ่งงานมา
อืม
โอ้ยโทรศัพท์เขาก็สวยแต่ว่า
ของลูกค่ะ
นะของลูกสีเขียวอะไร
ไม่แพงนะแม่ถูกๆเอง ถูกเอง
ถูกเองแม่
เท่าไหร่เท่าไหร่ถูกถูก
โทรศัพท์
อะไรถูกถูก
แม่
ถูกถูกเท่าไหร่
แม่
ฮะ อะไรอ่ะสี่หมื่น สี่หมื่นจริงๆเหรอ
แม่ สองสองเครื่องนี้เจ็ดหมื่น
ของพี่แอนสามหมื่นแปด
คุณน่ะ ของลุงพลหมดแล้วเนี่ย
ได้สี่หมื่นคือกัน
ใช่เหรอ ของลุงพลหมดทุกเครื่องใช่ไหมเนี่ย
สี่หมื่นคือกัน
สองเครื่องเลย
ของพี่แอนตัวนั้น
เหมือนกันแม่นี่
ของพี่แอน S S S ยี่สิบสองมั้ง
เอ็ดยี่สิบเอ็ด
อ๋อ S ยี่สิบเอ็ดของผม S ยี่สิบสี่
สี่หมื่นเหมือนกันลูก ตอนนั้นจ่ายเงินสดเลยเขาอ่อน
เก่งมากฮะ
เราไปจ่าย บอกว่าทำทุกชั่วโมง
ไปเข้ากล้องได้ไหมคนสวย ไปยก
มันแน่นอนเราได้ภาพสวยเรารู้
ยกใบสีเลยใบสีไปใบสีเลย
ภาพขี้เหร่
เออ
เนี่ย
ภาพขี้เหร่
เยลี่ ใบสีไปใบสีมันก่อน
ภาพมันไม่ชัดภาพมันเบลอ
ยก
ถ้าไทยบ้านนอกนะภาพเบลอ แล้วได้ยินว่าพี่ว่าใครจะส่งมาให้เลย
ชื่ออะไรนะ
ถูกต้อง
มันจะให้เข้ากล้อง
เออ เอฟซีก็
ให้เข้ากล้องน้ำมันเด้กล้องมันถ่ายอยู่นั่นน่ะ
ก่อนแล้วก็จะส่งมา
ขออนุญาตถ่ายเด้อ
ถ่ายเลยจ้า
เก่งมากคนละทาย
เขาไปทำกระทงประกวดอยู่บุรีรัมย์มาเด้อ
เอาปดา
จ้า
มันไม่เอาลงในจ้าจ๋า
ข้าไปใส่ถุงไม่ได้กลับบ้านบ่ลอยกระทง เออเดี๋ยวค่อยเอา
ได้หลายปี
พอดีเพิ่งกลับมาจากบ้าน
จ้ะ
เมื่อวานนี้
อืม ทำเสร็จเรียบร้อยเลยนะแม่เนาะ เออฉีดแบบนี้แหละสวย
เหลื่อมเลย ทุกเธอก็ฉีดนะคือกันนี่ล่ะ
น่ะเห็นไหมมาซอยเนาะดู
แต่ว่างวดนี้ พวกมันแม่นเขามีแผนอยากเห็นลุงพลปะเนาะ
มันเริ่มมาซอย อ๋อเขาไม่แผนบอกเขาอยากเห็นลุงพลโอ้ย
ค่ะ ว่าแม่นเขามีแผนอยากเห็นลุงพลปะเนาะ
ครับ
ดีแล้วเจอกันชนะ
เคยเห็นแล้วลุงพล แม่แล้วเห็นในโทรทัศน์เนาะ
อยู่ในโทรทัศน์
อืม
ครับ
ปุ๊บปุ๊บ
เมื่อนายคอยเบิ่งหรือเปล่า
เอ้ย
ครับ
อ๋อบ่เคยเห็นตัวจริงเนาะ
เมื่อนาย เมื่อนายคอยเบิ่งในติ
ว่า คนรุ่นเดียวกันเด้คนเกิดพศสิบเก้าเกิดปีงูใหญ่คือกันเดียวกันเนาะแม่ก็เลยมาเมื่อยนายเบิ่งแม่
อ๋อ อ๋อรุ่นเดียว เหรอ เออ เอาลุงพลเกิดพศสิบเก้าเหรอ
อันนี้ใส่ถุงมาดิเย้
ครับ
เอาเบิ่งในข่าวนะ
ออก
ที่งูใหญ่ครับมะโรง
งูใหญ่มาโลงย่าย
มันจะมีเหนียวอยู่
จันนะ
ครับพี่พี่อะไร
อยากจะมาโลงเหมือนกันมาดูข่าวอ่ะ
อ๋อเหรอ โอ้
แล้ว
เจอเพื่อนแล้วลุง
แล้วข่าวก็เจอเพื่อนนะ
ลุงมีเพื่อนแล้ว
ครับ เอาเดี๋ยว
เอาอีกก็ได้สิ ดีลุงพลลุงเด็กเขาเป็นนักใหญ่ เขาเห็นตัวจริงแล้ว เออกระถามรู้กระถามได้
จะอยู่ไกลๆว่าถึงจะมาสัมผัส
เขาเอิ้นว่าหยังก็ถามได้ยิกได้ว่าตัวจริงบ่
แน่
เอ
ปัญญาอีกแล้ว
อ
ทำไร
เอาก็ยิกเบิ่งต้นว่ามันจริงบ่นะ
บ่ละจ้าอ๋อยิกได้บ่
เออ
โอ้ยบ่ต้องเลยไป
ยิกได้
แม่แม่ยายเต๋อเป็นอย่างนี้นะ
แม่ยายเต๋อ
นะสมแล้วสมแล้วที่ได้เต๋อ
แม่ยายเต๋อ
แม่
อยู่เฉยไม่ได้เลย
เอาอันนั้น
อ่ะวันนี้ลุงช่างมาเอาเองนะคะนะเพราะว่าเออเสือไม่ไม่เสือไปรับเด็กนักเรียนนะคะลุงช่างก็มานะก็มีแอดแอนมีป้าดานะคะจาก
ค่ะมาก
อ่าแม่เออบายสีแม่อาจนะคะอยู่ทางเข้าคำชะโนด
กะละมัง กะละมังใส่
นะคะก็เป็นเขาเรียกว่า เอ่อลุงช่างก็มาเอาจุดตรงนี้ประจำเนาะนะคะถ้าว่างนะคะก็จะมาเองนะคะถ้าไม่ว่างนะคะ
เสียง ใส่
ก็จะให้คนอื่นมาเนาะนะตอนนี้ก็คนขับรถก็น้อยนะคะเพราะว่าบ่าวมืดกับชิดนาก็ทำอยู่ที่ศาลานะคะเสือก็ไปรับเด็กนักเรียนแทนลุงช่างนะวันนี้ลุงช่างก็มาเองนะคะ
ใส่ครับมัน ครับ ต้องห่มผ้ากันไหม ฮะ
อันนี้ลง
ก็นำพาพวกเรามานะเป็นเพื่อน
ไม่เป็นไรหรอกเพราะมันไม่เอาไม้ใหญ่
นะคะมีแม่ดามีแอดแอนนะคะ อ่ะ นะคะมาแล้วก็มี
ทำไมหนูไม่ตั้งตรงนั้นล่ะข้างหน้าเขาจะไม่ลงหรอก
เอฟซีนะคะบอกโอ้คนเนี้ย เอ่อเอ่อท่านนี้ใส่เสื้อสีสีเขียวนะ
เอาเอาขยับมาเลย เอาอันนี้ขยับ
เกิดรุ่นเดียวกับลุงช่างด้วยนะคะปีมะโรงด้วยนะ
อ๋อตั้งนี่บอก
เออใช่
คะอายุเอ่ออายุเอ่อเขาเรียกว่าพศสิบเก้า นะอ่าเหมือนลุงช่างได้เจอเพื่อนนะคะ
เอา
จ้ะเพื่อนใหม่เพื่อนใหม่
ตั้งเอาหน้า หน้าไปทางนั้น
จ้ะบอกว่าเคยเจอแต่ใน YouTube นะตัวจริงไม่เคยเจอเป็นยังไงบ้างคะตัวจริง
เอาขยับ อันนี้มาให้ติด
อ๋อตัวจริงก็หล่อกว่าในทีวี
จ้ะ
ก็ส่วนมากเหมือนกันอ่ะดาราก็เหมือนกัน
ค่ะ นี่นี่ขนาดยังไม่ได้ยังไม่ได้แต่งตัวนะคะ ยังหล่อขนาดนี้นะ ถ้าแต่งมา โอ้โฮ
หล่อมาก
ภาษาสุรินทร์เขาเรียกว่า
เอา
ซัมเบิมคลังนะ อืม
เอาอะไรนะ
อะ
เอาริบบิ้นมัดป่ะ
อ้าวคุณแม่อ่านให้อะไร
ส่วนมากเขาจะบอกว่า
มัดได้ไหนแม่
ลุงช่างไปอีกแล้วเนี่ย
ทำไมดูแก่ทำไมทำไมดู
โอ้ ใบสีใหญ่ด้วย
ครับ
เนี่ย นี่ผ้า ผ้า ผ้า อ่า เอ่อ เพราะเราต้องคลุมผ้าไปด้วยนะคะ เอฟ ซี เพราะว่าจะป้องกันด้วย ป้องกัน เอ่อ ฝุ่นด้วย ป้องกัน เขาเรียกว่า ไปถึงนั้นก็สดชื่นเนาะ แต่ว่าเขาใช้น้ำมันมะกอกอยู่แล้วนะคะ ใบตองก็จะสดชื่นตลอดอยู่แล้วเนาะ นะคะ
ไปอ่านคนดังนี่ว่า
นี่ไปอ่านได้ไง
อืม อ่า กัน กัน กันปลิวออกด้วยนะคะ อืม ค่ะ วันนี้ดีนะ อากาศไม่ร้อนนะคะ อากาศแบบร่มรื่นนะคะ อ่า เย็นสบายเนาะ นะคะ อ่า การ เอ่อ ไหว้ อ่า องค์ปู่นะคะ
ก็แบบ ว่าจะพูดคอมเมนต์กับเขาอยู่
พญานาคนะคะก็จำเป็นจะต้องมีพานบายศรีทุกครั้งนะคะ ค่ะ
พูดคอมเมนต์กับเขาสองคนนะลูกกันสองคน
<chuckles> วันนี้ วันนี้แม่อาจดีใจมากได้เจอลุงช่างนะคะ ปกติมีใครมาจิโกบ่าวมืด
ก็ไอไอไอตัวโกงไม่มา
นะคะ ไอ้ตัวโกง ไผตัวโกง
ไอตัวโกงไง
อ๋อ <chuckles> ไอ้ตัวตลก
ไอตัวตลกนะเออไอตัวโกง
<chuckles> บ่าวมืดหรือว่าจิโก
ไปบอกมันนะว่าไม่อาจเป็นไอตัวโกง
อ๋อ ใครเนี่ยอยากรู้จริงๆเลย
ไม่รู้จักชื่อมันเนาะ
นี่นี่ร้านอยู่นี่
บ่าวมืดหรือว่า
เอาไอมันชื่ออะไร
จิโกบ่
เออ ที่มันมาบ่อยๆ
เอาเสาไฟไป
อ๋อ
ร้านวันนี้
ไม่รู้ชื่อ
ไม่ปิดร้านจ้ะ
<chuckles> อ๋อ
ไม่รู้ชื่อมันเนาะ
แม่อาจตั้งชื่อให้จิโกแล้วนะคะ
ร้านวันนี้
ตัวโกง <chuckles>
จะด่าแม่แล้วเหรอ
โอ้ย อ่ะอ่ะก็เว้าหยอกๆ
ต้องให้มัน
มือเนาะ
กันไปนะ เอฟ ซีเนาะ
มือการเย็บพันใบสีสวยมากเลย
อ่า
โอเค
อยู่อยู่ครับ
อยู่แน่นอน
อืม โอ้
อันนี้มัด
นะ ก็เรียบร้อยแล้วนะ อ่ะ นะ
ขนาดพญานาคตั้งอยู่โลกอย่างนี้สูงขนาดนี้ก็ยังอยู่เลย
อืม
เจอของเขมรเข้าไป ไปลอยไปทำกระทงแข่งลอยกระทงอ่ะ
อืมอ่ะเสร็จแล้วนะคะ
สูงขนาดปานไม่ถึง
ไวมาก
เท่าไหร่ครับแม่
อ่ะ
เท่าไหร่
ไป
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านมากค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ